สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำวิธีการ approve เอกสารนะครับบนแอปพลิเคชัน D365 BC นะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีที่สั้นๆนะครับผมแบบง่ายๆ ง่ายๆเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Business Central นี้นะครับ กดเข้าแอปพลิเคชันไปครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เร็วๆเลยครับวันนี้ ตามตัวอย่างผมมีเอกสารรออนุมัติ 2 ฉบับนะครับ 2 เรื่องครับ ก็คลิกเข้าไปครับ Request to approve 2 เรื่องนะครับ วิธีการอย่างสั้นนะครับผม เราก็คลิกครับค้างเอาไว้เลยครับ เนี่ยครับ คลิกค้างเอาไว้แล้วก็กด approve ได้เลยครับนะหรือจะเป็นตัวล่างนี้ก็ได้ครับ ก็คลิกค้างเอาไว้ครับ แล้วก็กด approve หรือ reject ได้เลยครับ นี่จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเข้ามา approve เอกสารครับ